ข้าพเจ้าจะรักษาไว้
ข้าพเจ้าจะรักษาไว้
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ยุติธรรมและเสียสละ
ยุติธรรมและเสียสละ
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในศีลธรรม
ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในศีลธรรม
และคุณธรรมของนักปกครอง
และคุณธรรมของนักปกครอง
ค่ะก็ เป็นการกล่าวคำปฏิญาณเพื่อปกป้องเทิดทูนสถาบันนะคะขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการ อย่าเพิ่งนั่งนะคะขออนุญาตบันทึกภาพ สักครู่นะคะ ค่ะขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งลง
สวัสดีค่ะ